สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตความรักความสัมพันธ์ของคุณ มีทั้งการงานการเงินให้ด้วยนะคะ มากันที่วันต่อมาค่ะ วันพฤหัสบดีนะคะ 1-16 นี้ ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นเช่นไรนะคะ อาจารย์ดูทั้งการงานการเงินชีวิตรักให้คุณด้วยละกัน ดูไป3อย่างเลยนะคะมีอะไรที่คุณต้องระมัดระวัง มีอะไรที่คุณจะได้ใช้ชีวิตดูไว้เป็น guideline บอกแล้วดูไว้เป็น guideline ดูไว้เป็นบันเทิงก็ได้นะคะ ไพ่อาจจะสลับกันบ้าง กันได้ในบางครั้งนะคะ โอเค มา อาจารย์เปิดไพ่คุณหมดแล้ว ไพ่ของคุณ10ใบนะคะ มาดูการสถานการณ์การงานก่อนค่ะ ไพ่ใบแรกงานดีทีเดียว Ace of Wands เป็นอาจจะได้คุณอาจจะได้งานใหม่ๆไหมมีงานใหม่ๆตกใส่ไหม การถ้าคุณจะไปสอบแข่งขัน หรือคิดหางานใหม่ มีโอกาสได้สูงไพ่ใบนี้เป็นไพ่เกี่ยวกับการงานที่มันดีมากๆ การเริ่มต้นใหม่กับงานที่คุณชอบแล้วมันไปในทิศทางดีด้วยนะ มันสามารถพาคุณไปในทิศทางที่ดีได้ การเริ่มต้นใหม่ไพ่ใบนี้การเริ่มต้นกับงานก็เป็นได้เพราะฉะนั้นไพ่แห่งการงานโดยเฉพาะเลยไพ่ใบนี้การงานที่เริ่มต้น คุณอาจจะมีข่าวดีอย่างเช่น ถ้าคุณไปสอบแข่งขันอะไรก็ตาม ผลของการแข่งขัน จะชนะทีเดียวนะคะ หรือคุณอาจจะมีความคิดหรือมีจินตนาการที่ลุกโชนขึ้นมา พร้อมก้าวไปสู่ความรู้สึกว่างานใหม่มันดูกระฉับกระเฉง ดูมีอะไรดีๆ ซึ่งมีเรื่องดีๆเกิดขึ้น บางคนอาจจะได้เปิดร้านค้าเปิดกิจการใหม่อย่างเงี้ยมองหาลู่ทางในการทำ มาหากินในนะจ๊ะแบบใหม่ๆประมาณนั้น สิ่งที่อดีตที่ผ่านมาเคยตกงานมาหรอบางคนถ้าบางคนตกงานอยู่นะ คุณหางานคุณจะได้งานแน่ค่ะ แต่คู่แข่งก็น่ากลัวเหมือนกันนะ คู่แข่งเยอะอยู่ แต่ว่าจะได้งานแน่ อดีตที่ผ่านมาในบางคนอาจจะตกงานหรือว่าบริษัทเขาเลิกกิจการหุ้นส่วนแตกแยก คุณอาจจะได้ตกงาน มีความเครียดทีเดียวยังคงความเครียดเบื่อหน่ายตอนนี้ว่างงานอยู่เลยจ้าบางคนในบางคนอาจจะมีการว่างงานอยู่นะ ค่อนข้างอารมณ์เบื่อหน่ายแล้วก็มันมีบางสิ่งบางอย่างที่มีคนหยิบยื่นอะไรมาให้คุณคุณก็ไม่เอา ช่วงนี้นั่งเฉยๆโดยที่ไม่อยากได้ใยดีกับอะไรทั้งนั้น 4มันรู้สึกเหนื่อย มันรู้สึกหน่อย มันรู้สึกแย่ มันไม่รู้สึก ไม่ มันรู้สึกว่าสิ่งที่อยู่รอบตัวคุณนะ เป็นสิ่งที่มันเข้ามากระทบกระเทือนจิตใจคุณแล้วทำให้คุณ ไม่อยากได้ใหญ่ดีอ่ะไม่อยากจะทำอะไรเบื่อหน่ายบางคนมาแนะนำตรงนู้นตรงนั้นตรงนี้แต่คุณก็ไม่ทำประมาณนั้นรู้สึกเบื่อหน่ายระวังเรื่องของการขึ้นโรงขึ้นศาลขึ้นโรงพักหรือมีข้อสัญญาการเซ็นสัญญาเซ็นเอกสารเซ็นงานใหม่ๆให้ระวังให้ดีด้วยนะจ๊ะการเซ็นสัญญาลงนามใดๆในการเซ็นสัญญาให้ระวังให้ระวังนะคะคุณมีเกณฑ์การเดินทางด้วยนะการเดินทางระยะสั้นๆ การเดินทางท่องเที่ยวจริงๆแล้วนะยังมีทุนมีรอนอยู่ยังมีเงินอยู่พอที่จะขยับขยายตัวเองได้ไม่ต้องกังวลหรอกแล้วก็สิ่งที่คุณลงทุนลงแรงอะไรไป รอผลตอบแทนอยู่หรือว่ารอการคือคุณกำลังมีแผนอยู่ในใจมีแผนในใจแล้วค่ะแผนของคุณอาจจะกลับมาคิดตอนนี้อาจจะอยากอยู่คนเดียวบางคนไปบวชไปถือศีลไปกินเจเพื่อทบทวนเรื่องราวต่างๆ ในการทำธุรกิจในการทำงานของคุณบางทีเบื่อหน่ายกับคนรอบข้างคนรอบข้างเขามาค่อนข้าง บุตรบริวารลูกน้องค่อนข้างมามี ผลทางจิตใจของคุณมากอะทำให้จิตใจคุณเศร้าหมองอะทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยล้ากับปัญหาเดิมๆกับความขัดแย้งกับความไม่ลงตัวกับความผิดพลาดประมาณนั้นนะจ๊ะในเรื่องของความรักล่ะ ในเรื่องของความรัก เขาคิดยังไงกับคุณคะ The Lover ความรักยังคงเป็นความรักที่มั่นคงได้แต่ว่า เขาก็ยังมองถึงความรักที่มีต่อคุณยังมองถึงคนที่ฉลาด ฉลาดเลือกฉลาดมองยังคงเป็นความรู้สึก เขาค่อนข้างเครียดกับคุณนะช่วงนี้เขาค่อนข้างเครียดกับคุณอยากจะคุยกับคุณในเรื่องของความสัมพันธ์ของเราสองคน ถามว่าเขายังรักคุณไหมยังรักอยู่ความมั่นคงยังมีไหมยังมีอยู่แต่ว่า คุณทำให้เขารู้สึกเครียด คุณล่ะรู้สึกยังไงกับเขา The Wheel of Fortune คุณพยายามถามว่าคุณเองรู้สึกยังไงกับเขา คุณรู้สึกเบื่อหน่ายกับสิ่งที่เป็นมากกว่า เบื่อหน่ายกับสิ่งที่เป็นช่วงนี้ ค่อนข้างมีช้อยเข้ามาเยอะนะคะค่อนข้างมีตัวเลือกมาให้คุณเลือกเยอะแยะเลยกับความสัมพันธ์กับเก่าของเก่าเนี่ยค่อนข้างจะตัดสินใจไม่ถูกว่าจะทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้ เหมือนคุณไม่ค่อยมีความสุขกับรักตรงนี้สักเท่าไหร่ อยากจะอยู่คนเดียวอยากจะเดินทางอยากจะ ค่อนข้างช่วงตรงนี้เหมือนอยากปลีกวิเวกมากกว่าอยากอยู่คนเดียว ในความรักเนี่ยถึงแม้มันจะไม่ค่อยราบรื่นสักเท่าไหร่อ่ะแต่มันก็ยังคงขาดกันไม่ได้หรอกยังคงเวียนเวียนวนวนเวียนเวียนกันอยู่แบบนี้แหละเพียงแต่มันไม่ราบรื่นแล้วคุณเองก็อาจจะยังคิดตัดสินใจไม่ได้ว่าคุณจะทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้คุณอยากอยู่ตัวช่วงนี้เหมือนคุณอยากจะ อยู่ตัวคนเดียวอยากมีอิสระ อยากมีอิสระ มีคนเข้ามาใหม่ๆให้คุณคิดเยอะนะ คนที่เข้ามาเข้าหาคุณเนี่ยแต่ว่าคนที่เข้าหาก็ให้ระวังแล้วกันคนที่คุณคิดหรือวาดฝันมันแค่อาจจะเป็นรักที่ยังไขว่คว้าไม่ได้ยังเป็นวิมานในอากาศอยู่นะ ในบางคนนะคะ ในบางพฤหัส อาจจะยังต้องการไปพักผ่อนหรือการเดินทางการไปโฟกัสกับตัวคุณเองหรือการอยู่คนเดียวน่าจะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับคุณในตอนนี้ เหมือนคุณเองอยากได้อิสระจากอะไรสักอย่างจากงานสมมติว่าเจองานที่ทำแล้วมันเหนื่อยมันหนักก็เลยอยากจะไปอยู่คนเดียวอยากจะปลีกวิเวกอยากจะไปคิด อยากจะมีอิสระ กับการที่ตัวเองจะทำอะไรก็ได้จะไปไหนก็ได้จะทำยังไงก็ได้ อยากเป็นโสดแล้วอะอยากเริ่มต้นใหม่เหรอ ระวังคนที่เข้ามานะ คนที่เข้ามาหาคุณน่ะเขาค่อนข้างจะมีหลายคนที่เข้ามาหาแต่คนพวกนั้นยังเป็นรักที่ยังไขว่คว้าไม่ได้แล้วก็ยังเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนกับคุณอาจจะวาดวิมานในอากาศไปคนเดียวก็ได้ รักนี้ยังไม่น่า จะดี ของเก่ายังน่าจะดีสักกว่านะคะ แล้วคุณมีความเครียดเกี่ยวกับเรื่องของเงินด้วย เรื่องของเงินเรื่องของงานช่วงนี้มีเรื่องให้คุณต้องคิดมากมายนะ ไม่ได้โฟกัสเรื่องรักหรอก แต่ว่ามันมีเรื่องที่คุณต้องขบคิดในหลายๆอย่างในการแก้ไขปัญหากับสถานการณ์การงานของคุณเอง เรื่องรักก็มีเข้ามาประปรายสถานการณ์สองคนจะเป็นยังไงคะอาจารย์ ความรักของคุณทั้งคู่จะเป็นยังไง มีคนเข้ามาหาคุณจริงๆด้วย คุณสองคนมีความแตกต่าง มีความรุนแรงมีความแตกต่างมีความคิดที่สวนทางกันอยู่ตลอดเวลานะคะ คุณอยากหลุดพ้นจากความสัมพันธ์นี้คุณรู้ว่าความสัมพันธ์ที่มีอยู่มันยากลำบากเหมือนเขาคิดอย่างหนึ่งคุณคิดอย่างหนึ่งรักครั้งนี้อาจจะเป็นรักของทางไกลรักที่เป็นต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนาหรือคุณอาจจะคุยกับราศีกันย์ราศีตุล ราศีเมถุนราศีกรกฎ ราศีกรกฎ เดี๋ยวนะคะ ไฟเมษสิงห์ธนู คุณมองในบางคนน่ะ ถามว่ายังรักกันไหม ความรักมันยังคงอยู่นะความผูกพันยังคงมีแต่ว่ามันเป็นความคิดที่สวนทางกัน ไลฟ์สไตล์ของคุณกับเขามันสวนทางกัน บางสิ่งบางอย่างทำให้คุณต้องตัดสินใจ มีเด็กเข้ามาขอโอกาสไหม มีเด็กน้อยเข้ามาขอโอกาสหยิบยื่นไมตรี การขอโอกาสคือการพูดมาคุยการหยิบยื่นไมตรีให้ นะคะ มีคนเจ้าชู้เข้ามา เพราะคุณเป็นคนค่อนข้างจะ ดูแล take care คนอื่นได้ดีเป็นคนละมุนชอบดูแลคนอื่นชอบใส่ใจคนอื่นประมาณนั้น แต่คุณยังต้องทำใจยอมรับกับสิ่งต่างๆรอบตัวค่ะยังต้องทำใจไอ้สิ่งที่คาดหวังไว้มันยังคงเป็นแค่วิมานในอากาศอย่างที่บอกเมื่อกี้แล้วก็ ต้องปรับตัว ทำแผนการปรับตัวการเรียนรู้การยอมรับกับสถานการณ์ต่างๆที่ถาโถมเข้ามานะคะบางคนอาจจะมีการย้ายงานย้ายการย้ายบ้าน ย้ายถิ่นฐานหรือการเดินทางระยะสั้นๆนะคะ บางทีความสัมพันธ์ของคุณเป็นแบบขึ้นขึ้นลงลงบางทีก็หงุดหงิดต่อการเหวี่ยงกันอารมณ์เสียใส่กันภาวะกันมีความรู้สึกว่าใจเขาตัวมันอยู่ใกล้แต่ใจมันออกห่างกันไปทุกทีน่ะให้ระวังตรงจุดนี้ไว้แล้วกัน Temperance อ่ะขอไพ่แนะนำ5ใบ ขอไพ่แนะนำ5ใบ ยังเหนื่อยกับบุคคลที่3จริง ยังคงมีระวังคุณจะขัดแย้งกับคนข้างกายความขัดแย้งด้วยความอารมณ์ร้อนของคุณ เองเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามถ้าคุณนะในบางคนถ้ามีความรักที่มันงอนแงนข้อมันงอน อะไรอะ ไม่มั่นคงรักของคุณเริ่มไม่มั่นคงแล้วเนี่ยให้ระวังอารมณ์จงหนักเลยนะถ้าคุณระงับอารมณ์ระงับความรู้สึกไม่ได้ ความรักครั้งนี้มีโอกาสที่จะพังลงไปได้ง่ายๆเพราะมันเกิดการทะเลาะกันแล้วพังลงไปเพราะฉะนั้นใน keyword นี้ไพ่ยังบอกว่าต้องอดทนค่ะอดทนอดกลั้นต่อสิ่งเร้าไม่ว่าจะมีอะไรมาเร้าอารมณ์คุณความต้องการความอยากได้หรือกิเลสตัณหาอะไรที่มันพาไปในทิศทางที่ไม่ดีคุณต้องควบคุมตัวเองไว้มากๆค่อนข้างมีเสน่ห์มากๆนะคะคุณในเดือนนี้คุณเองเนี่ย มีเสน่ห์ที่ซ่อนไว้ใครมองไม่เห็นอาจจะเป็นของแปลกก็ได้ คนชอบของแปลก <laughs> ประมาณนั้น ระวังบุคคลที่สาม จะทำให้ความรักของคุณนี้เกิดความไม่มั่นคงเกิดขึ้น ยังมาซึ่งความทะเลาะกันแล้วจบกับคนเดิม คนใหม่ก็ใช่ว่าจะดี นะจ๊ะเพราะฉะนั้นการตัดสินใจใดๆก็ตามในเรื่องของความรักให้ระมัดระวัง อย่าใช้อารมณ์ในการแก้ปัญหาอย่าใช้ความต้องการของตัวเองเป็นหลักชีวิตของคนเราต้องอยู่ด้วย เหตุและผล อยู่ด้วยความเป็นจริงไม่ใช่ความเพ้อฝันนะจ๊ะ พฤหัสจ้าไม่ใช่ ใช่ไหมใช่ไหมพฤหัสโอเค เมื่อกี้อาจารย์จะทำอาทิตย์แล้วพฤหัสพฤหัสนะ นั่นแหละ ความขัดแย้งในใจคุณนะสำคัญที่สุดนะตอนนี้บางครั้งคุณเป็นคนที่เป็นผู้ใหญ่นะแต่บางทีนิสัยเด็กๆเอาแต่ใจชอบเอาชนะค้าคาน ชอบ มีความรู้สึกว่าคนมาดูถูกไม่ได้อะมีความรู้สึกว่า คนมาพูดจากับคุณไม่ดีไม่ได้อะประมาณนั้นบางทียอมรับความจริงบ้างกับสิ่งที่คนอื่นเขาพูดมาคุณอาจจะเป็นไม่ได้เป็นศูนย์กลางจักรวาลของโลกไม่ได้ถูกทุกอย่างเพราะฉะนั้นเบาได้เบาอีหนู <laughs> โอเคไหมโอเคอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ด้วยอย่าลืมดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ @afe0329y แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ กดไม่ลง <laughs> รีโมทอาจารย์กดไม่ลง